Telegram หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนวิธีตั้งค่าและการใช้งานเบื้องต้นบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินว่า ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะครับ แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนะครับ บนมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะ จะมี playlist นะ สอนวิดีโอนะครับมากมายหลายซีรีส์เลยนะครับ สี่ร้อย ตอนบวกๆนะครับ ไปติดตามชมกันได้นะครับ โอเค ก็เปิดหน้าต่างโปรแกรมแบบนี้ไว้ได้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับนะก็จะมีเมนูแบบนี้นั่นเองนะครับ เราสามารถนะครับกดนะครับนะเนี่ยปรับเป็นโหมดนะครับ กลางคืนก็ได้นะครับเนี่ยที่เป็นรูปนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับนะโหมดมืดโหมดสว่างนะครับนะฮะโหมดมืดแล้วกันนะเราสายมืดนะโอเคนะฮะด้านนะครับอันแรกเมนูแรกเลยนะครับ New Group นะครับคือการสร้างกลุ่มนั่นเองนะครับ เราสามารถสร้างได้นะครับนะแอดเพื่อนได้ถึง สองแสน เลยนะครับนะถ้าใครทำนะครับขายของออนไลน์นะครับ แล้วก็มีกลุ่มนะครับมีแค่ห้าร้อยคนนะครับ แล้วมันหมั่นไส้ครับมันใส่คนไม่ได้ครับ สามารถมาใช้ที่นะครับ Telegram ได้นะครับโอเคนะก็ใส่ชื่อไปแล้วก็สร้างได้เลยนะครับนะคร่าวๆนะจ๊ะต่อมานะครับ New Secret Chat นะครับ อันนี้ไม่สามารถอัดวิดีโอได้นะครับ เพราะว่าถ้ากดไปนะครับ ตัดทันทีนะนะขอข้ามไปนะครับ เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นกันได้นะไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมแชทธรรมดาธรรมดานะ แต่ระบบป้องกันภัยนะครับในการแคปหน้าจออัดวิดีโอนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับนะนะจ๊ะนะครับ New Channel นะครับ กดเข้าไปมีอะไรบ้างนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็กดที่ขวามือได้เลยนะครับ ก็สามารถสร้างได้นั่นเอง โอเคนะฮะต่อมาอะไรเอ่ย Contact นะครับ กดเข้ามานะครับ เราสามารถแอดเพื่อนได้ครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ กด continue ไปนะครับเนี่ยสามารถเข้าถึงรายชื่อไหม ให้เรากดปฏิเสธไว้นะครับนะฮะตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดนะครับเชิญเพื่อนเหมือนกับนะโปรแกรมแอปทั่วไปเลยนะครับ ข้อดีคืออะไรนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนอยู่นะครับ บริเวณใกล้เคียงกันนะครับ เราสามารถกดที่ Find People นะครับ ตรงนี้ได้เลยครับ Nearby ตรงนี้ก็จะนะครับสแกนนะครับ คนที่อยู่รอบๆนะครับ แล้วก็กด add เพื่อนได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องมานั่งพิมพ์เบอร์โทรให้เหนื่อยเมื่อยตุ้มนะนะโอเคครับคร่าวๆนะนะครับ ลูกเป็ดงอแง <laughs> นะโอ้นะ ต่อมานะครับ call นะครับนะเราสามารถกดโทรก็ได้นะครับ ถ้าเรา add เพื่อนไว้แล้วนั่นเองนะโอเคนะครับ ต่อมานะครับมีอะไรเอ่ย Save Message นะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะมีการเซฟนะครับไว้ในคลาวด์นั่นเองนะครับนะก็ไปลองเล่นกันดูนะ ต่อมาคืออะไรนะครับ Setting นะครับ ตรงเนี้ยสำคัญนะครับ วิธีการ Setting นะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อก็ได้ใส่รูปแก้ไขนะครับ เปลี่ยนนะครับ พวกข้อมูลต่างๆนะครับ การแจ้งเตือนนะครับนะเราสามารถปิดให้หมดหมั่นไส้รำคาญไม่อยากฟัง <laughs> นะปิดให้หมดเลยนะครับนะเนี่ยฮะส่วนตัวส่วนตัวนะนะฮะต่อมาคืออะไรนะครับ เกี่ยวกับการตั้งค่าความปลอดภัยนะครับนะเป็นรูปกุญแจนะครับกดเข้าไปนะ ตรงนี้นะครับสำคัญสุดๆนะฮะเราควรปิดนะครับเนี่ย block user นะครับนะ none นะครับปิดไปเลยนะครับเนี่ยถ้าจะบล็อกใครก็ลบไปครับ แจ้งนะครับโชว์เบอร์โทรไหมนะครับ เวลาเรา add เพื่อนนะครับ ส่วนตัวส่วนตัวก็กดปิดไปเลยนะเนี่ย nobody นะครับนะปิดไปให้หมดนะตามหน้าจอนี้เลยได้เลยนะครับนะทำตามได้เลยนะครับ ถ้าทำตามไม่ทันก็จดใส่เศษกระดาษไว้นะครับนะนี่อะไรเอ่ย last seen นะครับนะครับกดปิดไปหมดนะนะส่วนตัวส่วนตัวนะนะสอนการใช้แบบส่วนตัวส่วนตัวสุดๆนะครับเนี่ยปิดให้หมดนะครับนะนะครับคอก็ปิดนะฮะนะจ๊ะกรุ๊ปนะครับ ปิดได้ไหมนะฮะไม่ได้ครับมีแบบนี้นั่นเองโอเค ต่อมานะ มีอะไรอีก passcode นะครับก็สามารถตั้งค่าได้นะครับสอง step ก็คือระบบ สอง ชั้นก็สามารถใส่ได้นั่นเองนะครับนะก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ พวกความปลอดภัยนะครับ สมควรที่สุดนั่นเองโอเคนะนะจ๊ะมีอะไรอีกไหมนะครับ ตามนี้นะครับมาต่อมานะครับมีอะไรอีกนะไปดูกันนะครับ เกี่ยวกับ Data นะครับเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้อีกไหมนะครับ Reset ก็ได้ครับ Reset Download Setting Reset เกลี้ยงเลยนะ ถ้ากดทีเดียวนะครับ หายเกลี้ยงนะครับ มา ต่อมานะครับ ที่สำคัญสำคัญนะครับ ถ้าเวลาเราเผลอไปวางมือถือไว้นะ ก่อนนะครับจะปิดเครื่องนะครับ หรือปิดโปรแกรมให้เรากดปุ่มด้านล่างสุดเลยนะครับคำว่า delete all cloud นะครับ draft นะครับ กดเข้าไปนะครับนะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ส่วนตัวส่วนตัวนะครับ กด delete สีแดงๆไปเลยนะครับ ลบทิ้งนะนะ แล้วก็จะเวลาใครมาเจอมือถือเราก็จะไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> นะอ่านะจ๊ะไม่มีอะไรอ่ะ หมดไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยนะโดนลบทิ้งไปหมดเลยนะนะ มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีก Chat Setting นะครับ กดเข้าไปนะ เนี่ยเราสามารถตั้งค่านะครับ ต่างๆได้แบบนะครับ โอ้โห เยอะนะฮะ เยอะจริงๆนะครับ เนี่ย เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ นะจ๊ะ นะครับ ไปลองเล่นกันดูนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถอัดวิดีโอในแชทได้นะ เพราะว่ามันล็อก <laughs> มันไม่ให้อัดอ่ะ เออ มันแบบ มันปิดไปเลยนะ นะ ลองแล้วนะ ลองแล้ว <laughs> นะฮะ โฟลเดอร์มีอะไรครับ โฟลเดอร์เราสามารถสร้างโฟลเดอร์ได้นะครับ มา device นะครับ ก็จะโชว์นะครับ ว่าเป็นมือถือรุ่นอะไรนะครับนะ ก็สามารถนะครับ โชว์ได้นะฮะ ดูข้อมูลมือถือนะ ตามนี้เลย เปลี่ยนภาษาได้นะครับนะ เนี่ยเห็นนะ ไม่มีภาษาไทย เออ ไม่มีภาษาไทยครับนะ เป็นภาษาอังกฤษนะ นะ แอปสัญชาติรัสเซียนะครับผมนะ เอามาใช้กันได้นะครับ ต่อมามีอะไรอีกนะ นี่ครับ สอบถามได้นะครับ Help นะครับ สอบถามข้อนะครับ กับเจ้าหน้าที่ได้นั่นเองนะก็กดถามไปนะครับ ไม่ถามก็กด cancel ไปนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีคู่มือด้านล่างอีกนั่นเอง โอเคนะครับ วิธีการนะ setting นะครับ เบื้องต้นนะ ก็ค่อยๆทำนะนะ พวกนะครับ ความปลอดภัยต่างๆ ควรตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ ทุกครั้งนะ นะ โอเค จุดสามจุดนะครับ ขวามือคืออะไรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ ล็อกเอาท์ก็ได้นะ นะครับ เหลืออะไรอีกนะ มาดูกันนะ มาดูกัน ก็นะ หมดยัง อันนี้ก็เกี่ยวกับนะครับ แอด Account ต่างๆนะฮะ ก็นะ ถ้าทางจะหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็ชวนเพื่อนนะครับนะ เราสามารถนะครับ กดแชร์นะครับ ไปให้เพื่อนก็ได้นะครับนะ นะครับผม โอเค นี่ครับ ด้านหน้าสุดของหน้าจอนะครับ ก็จะมีการส่งแชทของ Telegram นะครับ เราสามารถกดเข้าไปได้นะเนี่ย เราสามารถพิมพ์ได้นะครับเนี่ย พิมพ์นะครับ ข้อความนะ มีอะไรอีกนะครับ มีสติกเกอร์นะ พวกนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับเนี่ย สติกเกอร์นะครับเนี่ย สติกเกอร์นะ นะไปลองเล่นกันดูนะครับนะจ๊ะ Secret Chat ไม่สามารถอัดได้นะครับนะก็เป็น Secret นะนะส่งนะครับข้อความได้นะครับเนี่ยส่งรูปได้นั่นเองนะอนุญาตไหมนะครับถ่ายกล้องไหมนะบันทึกไหมก็ถ้าจะใช้ก็ใช้ไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้นะกดปฏิเสธไปนะครับนะโอเคนะครับนะไปลองเล่นกันดูนะจ๊ะเนี่ยถ่ายไหม <laughs> เออยังจะถามอีกนะฮะเนี่ยสามารถส่งนะครับรูปภาพไฟล์นะครับไปลองเล่นกันดูนะจ๊ะมาก็ประมาณนี้นะครับเราสามารถลบนะครับแชทได้ไหมนะครับเราสามารถกดนะครับลบได้นะครับกดกดแช่ไว้นะครับแล้วก็มีถังขยะนะครับเนี่ยลื่นลื่นลื่นนะฮะถังขยะลบได้เลยนะครับโอเคนะฮะก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วก็การตั้งค่าความปลอดภัยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ